สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะอยู่กับน้องดานะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของดาค่ะ ฟอร์ด By ดานะคะวันนี้นะคะน้องดาจะพารีวิวรถด้านหลังนี้เลยนะคะเป็นตัว Next Gen ตัว Wildtrak นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัว Wildtrak เกียร์ธรรมดาค่ะราคาจับจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวรถรุ่นตัว Wildtrak ของเราเนี่ยตัวใหม่นะคะเรามีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะคะในตัวของในส่วนของตัวสีเทานะคะสีดำนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินเนี่ยเราไม่เพิ่มราคานะคะในส่วนของตัวสีขาวพิเศษที่เป็นสีขาวมุกค่ะแล้วก็สีเหลืองนะคะหรือสีส้มนะคะที่เป็น Serena Orange เนี่ยเราเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับตัวนี้ข้างด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มนะคะเป็นตัวสีดำค่ะ มาเริ่มต้นการรีวิวเลยนะคะว่ารถตัว Next Gen ของตัว Wildtrak ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยเดิมๆของเราที่ออปชั่นมาเต็มเนี่ยกับราคาที่พิเศษมากๆเลยมีอะไรที่คุ้มค่าบ้างๆนะคะเริ่มต้นในส่วนของตัวชุดหน้านะคะของตัวชุดหน้าของเราก็เป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะแบบนี้เลยเป็นดีไซน์รังผึ้งพร้อมกับตัวตรงนี้นะคะโลโก้ Ford นะคะแล้วก็มาด้วยคาดด้วยตัวสีตรงนี้นะคะที่เป็นสีกาไฟของตัวรถนะคะเพื่อให้ตัดกับสีรถที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแคร้งด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเพื่อให้ตัดกับตัวรถแล้วก็มีมิติของตัวรถด้วยค่ะแล้วก็ห่วงรากจูงของตัวรถเราก็มีมาให้ในส่วนของตัวด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มาถัดมานะคะในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเราดีไซน์ออกมาเป็นตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ทรงตัว C แบบนี้นะคะตัวโค้งแบบนี้นะคะเพื่อให้รถเนี่ยดูมีเหลี่ยมของตัวรถนะคะเพื่อให้รับกับตัวไฟหน้าในส่วนของตัวไฟหน้าที่เป็นตัว แอล อี ดี นั่นเองค่ะแบบนี้เลยนะคะสำหรับ แอล อี ดี ในตัวรุ่น Wildtrak นะคะมาพร้อมกับตัวด้านบนที่เป็นดีไซน์ของตัวฝากระโปรงรถนะคะตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่มีมิติของตัวรถเพิ่มเติมขึ้นเพื่อให้รถเนี่ยดูสวยงามนะคะ ต่อมากันเลยค่ะสำหรับด้านข้างมาพร้อมกับขนาดคิ้วล้อที่เป็นขนาดคิ้วล้อสามนิ้วนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นสี ดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอลลอยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบ สิบแปด ค่ะล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปคยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะ เป็นยางที่วิ่งถนนได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นตัว Wildtrak ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ที่จะเป็นสัญลักษณ์แจ้งว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัวในส่วนของตัวเทอร์โบนะคะ ถ้า bi-turbo ก็จะเป็นคำว่า bi-turbo นั่นเองค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของตัว กระจกมองข้างของเรานะคะ ก็ทำสีเป็นตัวสีกาไฟนะคะ ก็คือสีในส่วนของตัวสีออกเทาๆนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูหรูหราตัดกับตัวสีรถนะคะสำหรับทุกรุ่นที่เป็นตัว Wildtrak ค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยพร้อมกับดีไซน์บันไดข้างนะคะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ตัดกับคลิปเงินค่ะ เพื่อให้รถดูมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็สวยงามเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะราวหลังคาด้านบนของเรานะคะ ก็เป็นราวหลังคาทรงสีบรอนเงินเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นทรงสปอร์ตนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยดูสวยงามมาพร้อมกับตัวครีบฉลามด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราก็ติดเป็นครีบฉลามให้ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นเสาสั้นก็ยังมีให้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านท้ายตัวรถต่อเลยนะคะ ด้านท้ายตัวรถมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะเขาเรียกว่า sport bar ค่ะ เป็น sport bar ทรงดีไซน์ใหม่นะคะ ที่เป็นสีกาไฟพร้อมกับตัดขอบขีบเงินนะคะ แบบนี้เลยรถดูสวยมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ของตัว Next Gen ตัว Wildtrak ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะ ที่เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ตัวนี้เราก็มีมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับกล้องโลโก้ของตัว Ford ด้านหลังเราก็มีเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ฝาท้ายของเราเนี่ยก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ ตัวนี้น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวพื้นปูกระบะท้ายนะคะ พร้อมช่องต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยสะดวกสบายนะคะ สามารถเสียบแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ใช้งานได้ด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยรถคันนี้น่าซื้อมากๆ คุ้มค่าในการใช้งานแล้วก็ คุ้มค่าในการแบบลงทุนนะคะสำหรับรถตัว Wildtrak นั่นเองค่ะ แล้วด้านท้ายของตัวรถมาพร้อมกับตัวบันไดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้านหลัง สี่ จุดกันเลยนะคะสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะออกแบบมาแบบลงตัวมากๆเลยค่ะ ด้านข้างของตัวรถก็ดูเรียบหรูนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยบันไดนะคะ ที่เห็นความสำคัญของลูกค้านะคะ ในการปีนเก็บสัมภาระนะคะ ตัวนี้ Ford ก็ใส่ใจนะคะ ในการเสริมบันไดเหยียบด้านข้างเพื่อให้ขึ้นสะดวกสบายเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ และทุกๆรุ่นก็จะมีบันไดในในการเหยียบขึ้นนะคะ ที่เป็นตัว Highlander ขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนของตัวภายในตัวรถนะคะ มาดูกันค่ะ ภายในตัวรถ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Wildtrak นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับขอบสีส้มนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak พร้อมกับแอร์ด้านหลัง สอง จุดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และกว้างสะดวกสบายด้วยค่ะ ของตัว Wildtrak ของเราเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ มาดูกันในส่วนของตัวด้านหน้าต่อเลย ด้านหน้าของตัว Wildtrak เรามาพร้อมกับตัวปรับเบาะนะคะ ตัวนี้จะสามารถปรับเบาะได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ สามารถปรับเบาะไฟฟ้าแบบแปดทิศทางได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าจอนะคะ แสดงผลสีแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้วแล้วนะคะ แล้วก็เป็นจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงที่เป็น Sync โฟร์ เอ นั่นเองค่ะ มีช่อง ยู เอส บี ต่อให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้มีลำโพงให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จแบบไร้สายนะคะ มาให้ลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายนะคะ น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะ ภายในก็จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ ดีไซน์แบบใหม่นะคะ ดูหรูหราแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak เนี่ยเราน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ รถรุ่นนี้แค่ยังไม่แต่งก็ยังดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแต่งออกมาก็จะดูสวยมากๆเหมือนคันที่น้องดาเคยรีวิวลงไปนะคะสำหรับตัว Next Gen ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจจะออกรถตัว Next Gen นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยนะคะ หรือตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ที่กำลังจะมานะคะ ตัว Cab หรือตัว เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ หรือรุ่นด้านหลังนี้เป็นตัว Wildtrak และ Everest Raptor ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องดาโดยตรงเพื่อสอบถามโปรโมชั่นนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นกับน้องดาเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษพร้อมกับชุดแต่งให้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอย่าลืมโทรหาน้องดานะคะ โดยตรงได้เลยค่ะ น้องดาสามารถส่งรถนะคะได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ น้องดาเนี่ยจะมี YouTube ในการลงรีวิวที่จะไปส่งรถให้กับลูกค้าหลาย ๆ จังหวัดลูกค้าสามารถดูกอด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็สะดวกสบายในการจองเนี่ยเราสามารถจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวรถตัว Next Gen ตัว Wildtrak คันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์แจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปน้องดาเพื่อให้กำลังใจน้องดาด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ